สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับแอปนะครับสเก็ตดินสอนะครับหรือว่า Pencil Sketch นะครับซึ่งเป็นแอปที่ดีมากแอปหนึ่งนะครับก็อย่างแรกสามารถไปที่ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store นะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเปิดนะครับแล้วก็จิ้มไปที่คำว่าเปิดนะครับ โอเคคราวนี้ก็จะเข้ามานะครับที่ข้างหน้าโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเราก็รอเขาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับก็ข้ามไปนะครับจะมีโฆษณาจากนั้นนะครับก็สามารถนะครับจิ้มไปที่กล้องก็ได้นะครับในกรณีที่เราไม่มีรูปนะครับก็อ่ะในกรณีที่เราไม่มีรูปนะอาจจะถ่ายเลยนะครับอ่าถ่ายอย่างงี้ตึ๊ดนะครับ ปึ๊บไปผิดด้านเอาใหม่ อ่าถ่าย โอเคนะครับก็ถ่ายเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็มานะครับตอบตกลงนะครับถ้าเกิดรูปนี้ใช้ได้อ่าหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มกันเลยนะครับว่าเราจะทำการสเก็ตนะครับ อันนี้ปิดไปก่อนคือต้องต้องรองรับความรำคาญนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครว่าให้รูปตรงนี้ไม่สวยเราไปรูปที่แกลเลอรี่ดีกว่าก็สามารถไปได้นะครับจิ้มที่แกลเลอรี่ได้โอเคพี่เรารูปแกลเลอรี่แล้วกันเพราะมันดูสวยกว่านะครับโอเคคราวนี้นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ติ๊กไปที่สเก็ตดินสอนะครับแต่ว่านี้อาจจะรำคาญนิดนึงนะเพราะว่ามันมี เยอะมากนะครับโฆษณาเพราะต้องเข้าใจของฟรีก็มีโฆษณาเนี่ยครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับเห็นไหมข้างบนนะครับจะจิ้มข้อดินสอลงไปนะครับ จากนั้นนะครับมาจิ้มดินสอข้างล่างนะครับอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับก็เนี่ยครับสามารถปรับระดับได้นะครับดูข้างล่างแล้วปรับระดับได้ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ หรือเราแบบจิ้มอีกดินสออีกด้านหนึ่งนะครับมันจะมีสองดินสอสองอันนะครับแล้วก็จิ้มอีกอันหนึ่งครับเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาคราวนี้มันจะเป็นดินสอแบบสีนะครับ ก็จะมีความแตกต่างอยู่สองอย่างครับมีมีสีกับไม่มีสีขาวดำนี่เห็นไหมครับอันซ้ายล่างสุดนะครับคือขาวดำนะครับอันที่เป็นสีก็คือสีหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบดินสอนะครับก็เป็นแบบวาดล่างก็ได้นะครับอ่าวาดล่างสีมันอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับก็จะอีกแบบหนึ่ง แล้วปรับระดับได้หรือว่าอ่ะเราจะเป็นแบบสเก็ตภาพสีก็ได้นะครับปึ๊บอ่าอย่างนี้ก็ได้ หรือใครไม่ชอบอย่างนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นจิตรกรรมสีน้ำมันได้ครับ นี่ครับปึ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะออกเป็นดูแบบสีน้ำมันน้ำมันนิดนึง อ่าหรือว่าจะมีนะครับภาพวาดขยุกขยิกนะครับ นี่จิ้มไปขยุกขยิกนะครับปึ๊บ มันก็จะออกมาขยุกขยิกนะครับก็สามารถปรับได้ว่าจะระดับขนาดไหน อ่าเลือกได้นะครับเป็นภาพหรือว่าเป็นสีก็ได้นะครับเป็นขาวดำหรือเป็นสีก็ได้หรือว่าเราไม่ชอบเลยนะครับเราเป็นการ์ตูนก็ได้อะเป็นการ์ตูน เห็นไหมก็จะออกเหมือนการ์ตูนนิดนึงนะครับก็ปรับระดับเอานะครับตามความเข้มที่เราต้องการนะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบขาวดำก็กลายเป็นสีก็ได้นะครับอ่า ถ้าเกิดชอบนะครับก็กดไปที่คำว่า save นะครับ save ปุ๊บนะครับโอเคเขาก็จะมีถามคะแนนนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ให้ก็จบไป อ่ะ ยกเลิกไปก่อนมันก็จะมีโฆษณามาเป็นระยะนะครับต้องเข้าใจแอปฟรีแต่ถือว่าเป็นแอปที่น่ารักนะครับแล้วก็ดีแอปหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวแอปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ